แจ้งเรื่องผ่านเพจบ้านอาสาเรื่องนี้นะครับ แจ้งมาจากคณะผู้บริหารโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ประกาศความมุ่งมั่นการพัฒนาการแพทย์สู่การดูแลสุขภาพเชิงรุก ในงาน Unlocking the Secret to a Longer Healthier Life by Vital Life โดยดรอาทิรัตน์จารุกิจพิพัฒน์ Chief Executive Officer โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และ Executive Director ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ Vital Life ระบุนะครับว่า ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ Vital Life ได้พัฒนาการดูแลสุขภาพด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี เอ ไอ ที่ล้ำสมัย รวมถึงการให้บริการบูรณาการครอบคลุมทุกมิติ มุ่งเน้นการสร้างการดูแลสุขภาพแบบเฉพาะบุคคล เพื่อให้มีอายุยืนยาวอย่างมีคุณภาพและอย่างยั่งยืน
คนที่มารับบริการที่ Vital Life เนี่ยจะถูกออกแบบแล้วก็ถูกติดตามให้เข้ามารับการบริการดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่องค่ะ พี่คิดว่าอันนี้เป็นปัจจัยหลักที่จะช่วยผลักดันในธุรกิจของ Medical กับ Wellness ให้กับประเทศไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน และก็แข่งขันในตลาดโลกได้เช่นเดียวกันค่ะ
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พลกิจทีฆคีรีกุล Chief Executive Officer ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ Vital Life และ Esperance บอกนะครับว่า ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ Vital Life ดำเนินงานเป็นปีที่ ยี่สิบสี่ พร้อมทุ่มเทการทำวิจัยและมุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรม สาม ด้านได้แก่ นวัตกรรมในห้องปฏิบัติการ การบูรณาการ เอ ไอ และนวัตกรรมแห่งความร่วมมือ รวมทั้งได้รับการสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลกในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่
เอ ไอ สามารถประมวลผลแบบเรียลไทม์แล้วก็ให้คำแนะนำคุณหมอได้ด้วยนะครับผมคำแนะนำเหล่านี้ครับเราไม่ได้เชื่อหมดนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะประหยัดเวลาแล้วก็สามารถเอามาย่อย แล้วคำแนะนำเหล่านี้ครับมันจะถูกดึงมาจากผลงานทางวิชาการนะครับแล้วก็แนวทางเวชปฏิบัติทั่วโลกนะครับผมเพื่อให้คุณหมอที่ Vital Life นะครับหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ของ Vital Life เนี่ยครับสามารถที่จะดูข้อมูลเหล่านี้นะครับแล้วก็มี feedback กลับไปให้คนไข้ครับ
โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้ทำการปรับปรุงรูปโฉมใหม่ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพไวทัลไลฟ์ทั้งหรูหราและทันสมัย โดยย้ายมาที่ตึกดีพร้อมปรับทีมผู้บริหารและทีมแพทย์ เพื่อให้สอดรับกับการเติบโตด้านเวชศาสตร์การมีอายุยืนยาว ซึ่งเป็นเมกะเทรนด์ทางการแพทย์ครับ